ต้องออกตัวก่อนเลยว่าเราชอบ soothing gel ตัวนี้มาก อ่อนโยนต่อผิวคือใช้ตัวนี้แล้วรอยสิวอะไม่ลอกนะคะค่ะจะมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ trick รักษาสิวด้วยตัวเองนะ ซึ่งสกินแคร์หรือว่าเคล็ดลับที่แกมจะนำมาพูดถึงนี้นะคะ คนผิวแพ้ง่ายสามารถทำตามได้สบายๆเลยนะคะสืบเนื่องจากเวลาลงวิดีโอใน ไอ จี Story นะคะ จะมีน้องๆเข้ามาถามนะคะ ว่าพี่คะหนูเป็นสิวแล้วแบบมีผิวแพ้ง่ายใช้อะไรก็สิวผดสิวผื่นขึ้นเนี่ยควรจะใช้อะไรดีนะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะแกมจะมาพูดถึงสกินแคร์ต่างๆ ที่แกมใช้แล้วสิวลดแล้วก็คนที่มีผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ รวมถึงเคล็ดลับเทคนิคต่างๆนะคะ ในการหลีกเลี่ยงการเกิดสิวสกินแคร์ที่เราจะนำมารีวิวนี้นะคะ มีด้วยกันถึง สี่ ตัวตัวแรกนะคะ คือตัว Wonder Bath Super Vegitoks Cleanser สองนะคะ คือตัว DDC Skin Booster Serum สามนะคะ คือตัวเจลใบบัวบก The Ingredient นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ คือเจลแต้มสิวนะคะ DDC herbal acne serum มาพูดถึงตัว Super Vegitoks Cleanser ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น cleansing ผักทำความสะอาดผิวหน้าที่เขาเคลมมานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นได้ทั้ง remover cleansing โฟมล้างหน้าแล้วก็ detox ผิวมีสารสกัดจากผลไม้นะคะอ่อนโยนต่อผิวก็เขามีหลายสูตรให้เลือกมากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการเน้นการลดสิวนะคะสามารถไปดูขวดสีเขียวได้ สูตรนี้ที่แกมได้มาเนี่ยเขาก็เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำนะคะ ก็ช่วยทำให้สิวจางลงด้วยนะคะคนผิวเขาจะมีความแบบเป็นเนื้อเจลนิดนึงทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ผสมน้ำถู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 นวดๆเนี่ยเขาก็สามารถลบเครื่องสำอางได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่แกมเคยบอกไปคือถ้าเพื่อนๆอยากให้เครื่องสำอางสะอาดหมดจดจริงๆเนี่ยแกมก็แนะนำให้ทำการ double cleanse นะคะ เป็นการล้างหน้าสองรอบนะคะนะใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ มีความรู้สึกว่าเขาสะดวกต่อการใช้งาน สามารถล้างเครื่องสำอางก็ฝุ่นที่อยู่บนใบหน้าเราได้อย่างหมดจดนะคะ จะทำให้ไม่มีสิ่งตกค้างบนใบหน้านะคะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงสกินแคร์กันแกมก็จะเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์หรือว่าเซรั่มที่ปราศจากส่วนผสมของน้ำมันนะเพื่อหลีกเลี่ยงการอุดตันของรูขุมขนนะคะ ซึ่งจะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนั่นเองค่ะ ก็เซรั่มลดสิวที่แกมใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ DDC Skin Booster Serum นะคะลดสิวที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีซิลิโคน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ ไม่มีผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ มีส่วนผสมของไนซินาไมด์นะคะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ลดเชื้อแบคทีเรียด้วย แล้วก็ช่วยควบคุมความมันสิวอักเสบ แล้วก็สิวผดบนใบหน้าเนี่ยลดลงนะคะ ใสเหมือนจะเป็น oil นะ แต่ว่าซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากนะคะแกมใช้เขาได้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะใช้แล้วเรามีความรู้สึกว่าสิวไม่เกิดเท่าเดิมนะ ช่วยลดเลือนรอยดำรอยแดงจากสิวได้นะคะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะไปนะคะเจลใบบัวบก The Ingredient นะคะ ต้องออกตัวก่อนเลยว่าเราชอบ soothing gel ตัวนี้มากทุกคน คือถ้าใครตาม ไอ จี หรือว่า Facebook ของแกมนะคะ เราพูดถึงตัวนี้ตลอด ใช้ตัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ มีความแบบว่า ใสมากกลืนเข้าสู่ผิวได้ดีมากแกมชอบใช้ตัวนี้มากเลย คือใช้ก่อนนอนก็ได้หรือว่าก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะใช้ได้ทั้งเช้าเย็นเลยนะคะ คือตอนเช้าเราก็จะใช้เจลใบบัวบกกับครีมกันแดดนะ เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยไม่หนักหน้าแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีนะคะ ว่าวันไหนที่แบบคิดอะไรไม่ออกหรือไม่มีเวลาบำรุงผิวอะไรเงี้ยคือโปะตัวนี้ตัวเดียวจบว่าเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ เป็นใบบัวบก ว่านหาง บี เอช เอ ไฮยา แล้วก็แอคเนตนะคะ ที่สามารถลดสิวได้นะคะ ลดได้ทั้งสิวผดสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย นี้เนี่ยเวลาลงก่อนแต่งหน้านะคะ เขาจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานขึ้นเจลใบบัวบกตัวนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน ไม่ทำให้หน้ามันขึ้นนะคะ ก็ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนเหมือนกัน คนที่มีผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะ ดีงามมากๆเลยนะคะที่ที่กันได้มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ปริมาณเขาจะอยู่ที่ สี่สิบ กรัม ล่าสุดใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกคนคือเขาปรับขนาดนะคือราคาเท่าเดิม สี่สิบเก้า บาท แต่ว่าปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ได้ไปเลย ห้าสิบ กรัมจุกๆนะ นี่นะคะ เปรียบเทียบกันนะ อันนี้คือซองเก่า อันนี้คือขนาดปรับใหม่แล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ คือครีมแต้มสิวของ DDC นะคะ Herbal Acne Serum เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย อ่อนโยนต่อผิว คือใช้ตัวนี้แล้วอะรอยสิวอะไม่ลอกนะคะทำให้เวลาแต่งหน้าเนี่ยรองพื้นไม่ไปจับเป็นคราบๆนะคะ ใช้มาตลอดเลย เพราะว่าเขาสามารถ pair คู่กับสกินแคร์ตัวอื่นๆของแกมได้นะคะ อย่างเช่นวิตามินซี เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของงานลดสิวแบบ บี เอช เอ เอ เอช เอ นะคะ ช่วยลดสิวได้อย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็แพ้ง่ายเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้แต้มสิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับนะคะ แล้วก็สกินแคร์ที่แกมใช้ในการรักษาสิวนะคะ แล้วก็สกินแคร์ที่แกมเลือกมาในวันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะแกมมีความรู้สึกว่าเราสามารถรักษาสิวได้ด้วยตัวเองนะ แต่คือเราต้องหาข้อมูลนะคะว่าสกินแคร์ตัวไหนที่จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ส่วนผสมตัวไหนที่เราควรหลีกเลี่ยงเวลาแกมลองใช้สกินแคร์ใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ แกมจะลองใช้เขาเดี่ยวๆหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะข้ามไปใช้สกินแคร์ตัวอื่น ก็ยังไงหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสกินแคร์ตัวไหนที่แกมพูดถึงในวิดีโอนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่าง ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ